เข้าวงการมาได้ยังไง
คือหนูว่าไม่เคยอยากเข้าวงการมาเป็นนักแสดง
ครับ
สิ่งที่หนูอยากเป็นอ่ะ คือหนูอยากเป็นพิธีกรคู่กับพี่สรยุทธ์
อ๋อเหรอ
<laughs> จริงๆ อันนี้คือแบบเปิด
คือคือเราเป็นพิธีกรของโรงเรียนอยู่แล้ว แล้วก็ความใฝ่ฝันคืออยากจะทำพิธีกรคู่กับพี่ยุทธ
ใช่ คือ คือเรารู้ว่าเราชอบชอบอ่านชอบเขียนค่ะ
อืม
ดังนั้นการอ่านหนังสือการเรียนอ่ะเป็นเรื่องที่เราชอบ เพราะว่าหนูอ่านหนังสือแล้วหนูมีความสุข
อือหือ
แล้วหนูได้คุยได้ติวกับเพื่อนหนู happy แล้วคือทุกเช้าที่เปิดทีวีมาเราก็จะเห็นพี่สรยุทธ์รู้สึกว่า
ก็เจอพี่ยุทธตลอด
เดี๋ยวเรียนจบนะ จะไปสอบผู้ประกาศข่าว
อยากอ่านข่าว
ค่ะณณวันนั้นแบบช่วงประถมมัธยมมันยังมีสอบใบผู้ประกาศข่าวอยู่ค่ะแต่เหมือนพอหนูจบมา
อ่าฮะ
อ้าว ปิดโครงการใส่เลยเขาเขาไม่ตอบกันแล้วกรมประชาสัมพันธ์
<laughs> เอา
ก็มี cast งานพิธีกรอะไรเงี้ยค่ะ
อือหืออือหือ
ก็ได้บ้างรายการรายการเด็กรายการเยาวชน
อ่าฮะ
แล้วก็อยู่ๆวันหนึ่งเขาก็เอ่อให้ cast หนัง นั่นคือการ cast หนังครั้งแรกก็คือเอ
อือหือ
ที เอ็ม เออรักเออเลอร์
อือหือ
ซึ่งเราก็ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวเลยว่าการแสดงคืออะไร เขาให้หนูทำอะไร หนูก็ทำ
อ่าฮะ
ซึ่งเหมือนทางทีมก็เลยชอบว่าแบบไม่ไม่คิดเยอะ ไม่คิดว่ามันต้องเล่นยังไงค่ะ
เออเราไม่ได้เป็นแบบนักแสดงที่มามาตามบล็อกที่เขาฝึกกันไว้
ใช่ ไม่เคยไปเรียนการแสดง คือไม่รู้เลยว่าเขาให้ทำทำสิ่งที่หนูก็ทำแบบว่า
แล้วเราทำเป็นเหรอสกอยเนี่ย
หนูก็เขาให้หนูทำอะไรหนูก็ทำ
เรา เราก็ อ่าตามที่เราคิดว่ามันใช่
เขาเขาบอกเอาลองอย่างนี้สิสมมติแบบสนุกขึ้นเล่นใหญ่ขึ้นเราก็ก็ทำไปเลยก็คือไม่ได้คิดอะไร มันเลยกลายเป็นว่าดูธรรมชาติ
เขาชอบ
แล้วหลังจากนั้นประมาณหนึ่งปีเขาก็สร้างฮอร์โมนมันแบบเกิดขึ้นเร็วแบบไม่ทันตั้งตัวค่ะ
อ่าฮะ
นักแสดงอ่ะเป็นหน้าใหม่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะผู้บริหารของเราจะเรียกกัน
อ่าครับ
daddy daddy นะวันนั้นก็จะบอกว่าถ้าเรื่องนี้เจ๊งอ่ะจะปิดค่ายแล้วนะเพราะเหลือเงินอยู่
เหรอ
สามหมื่น บาท
อืม
คือถ้าพวกหนูทำพวกหนูทำเจ๊งอ่ะก็คือเขาจะปิดค่ายแล้ว
ดีก็ดี <laughs> กดดันไหมอย่างเงี้ย
พวกเราก็แล้วเราจะทำยังไงดี เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราจะทำยังไงนอกจากโอเค
<laughs>
ในสิ่งที่เขามอบหมาย เราตั้งใจเรียนการแสดง เราทำงานเราอินกับตัวละครตามที่แบบความสามารถพวกเราทุกคนจะทำได้ดีที่สุดนะ
อืม อ่ะ on air ไปแล้ว
ค่ะ
อี พี แรก อี พี สองเป็นไง feedback ก็โอ้โห
กระแสถล่มทลายมากในในโซเชียลในอะไรที่แบบว่าทุกคนงงว่าเหรอ
เฮ้ยคุยเรื่องเรื่องแบบนี้เลยเหรอ
แบบ แบบเกิดเกิดสิ่งนี้ขึ้นกับกับพวกเราเหรอแล้ว
อ่าฮะ
แล้วมันจะยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนประหม่าเพราะว่ารับมือไม่ทันนะคะ
อืม
ไม่รู้ว่าต้อง
คือไม่ได้ไม่ได้คิดว่าจะจะจะดังขนาดนี้
ไม่ได้คาดคิด ไม่มีใครคาดคิดแม้แต่แบบตัวผู้ใหญ่เองก็ยังไม่คาดคิดว่ามันมันจะเป็นไปได้ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
ว้าวถ้าเกิดไม่อยากพลาดความสนุกและไลฟ์สไตล์ของคนดังครับในรายการ Oneday with MATTHEW รีบเข้ามากด subscribe ที่ YouTube ของ Mono ยี่สิบเก้า กันนะครับ